จำฉากแรกที่เข้าด้วยกันได้หรือเปล่าครับ
จำได้ครับเป็น
เป็นฉากอะไรครับ
เป็นฉากที่ อยู่ในกำลังจะไปพูดกับเขา
อืม
เป็นฉากที่เขาต้องหนีเขางอนเราแล้วเราต้องไปง้อ
อืมอืม
เป็นซีนแรกที่เราเข้ากับเขา
เข้าฉากครั้งแรกปั๊บ ห้าสี่สามสอง
พี่โป๊ปพูดก่อน แล้วก็ยืนฟังยืนแบบหน้างงๆอ่ะแบบเหมือนกับ
อ่า อ่า
เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะนั้นอ่ะ
อืม
เราเออแล้วพอได้มาเช็ค
แบงค์เขาเรียกแบงค์มากนี่ฉากแรกนะ
ใช่แบบ ค่ะ
แรก
นางเอกแคนจะต้องโกรธใช่ป่ะ
เราเหมือนกับเรางอนเขาค่ะ
งอนงอน
งอนงอนแต่นางเอกหน้างอนอย่างนี้นะฮะในเรื่องครั้งแรกพอห้าที
แล้วมันยากค่ะ
มันงอนตรงไหนมันงอนตรงไหนอ่ะห้าสี่สามสอง แย่เลย
มันเหมือนกับตอนนั้นมันเหมือนกับมันซ้อนว่าแบบเราบอกเขาว่าเราไม่อยากไปแต่ในใจเราอยากไปแล้วแบบโอ๊ยมันจะทำยังไงวะมันแบบเออมันสองชั้น
สองชั้นเจอสองชั้นงง
เออ
นะคะอา
เลย
เออเออ
งงเลย
แล้วกับพี่โป๊ปสนิทกันหรือยังตอนนั้น
ตอนนั้นยังค่ะ
ยังอยู่ในกองพี่โป๊ปเป็นคนยังไง
เงียบอ่ะเนาะเงียบเนาะ
เหรอ อ๋อเงียบเงียบเลย
เงียบค่ะตอนแรกๆเขาก็ยังมีม่านเขาอยู่ไงคะ
อ๋อเหรอเหรอมีมีมาคุยมาจื้อแจ๊ะจื้อแจ๊ะอะไรกับเราไหม
ยังไม่สนิทกัน ไม่ค่ะก็แค่แบบโป๊ปสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี อ๋อทำฟอร์ม อ๋อเขาคงนึกว่าถ้าเกิดว่าทำฟอร์มอย่างนั้นแล้วผู้หญิงจะชอบไง
อ๋อเออเออใช่แน่ๆค่ะ
เออเขาคงนึกเขานึกว่าเก๊กไว้ก่อนเก๊กไว้ก่อนนะฮะอยู่ในกองนอกจากเงียบแล้วยังชอบนอนอีกต่างหาก
นอนไปถึงก็นอนเลยไม่
เหรอ เหรอ
มันตื่นเช้ามันก็ต้องชาร์จแบตชาร์จแบตเพื่อให้เรามีพลังในการแสดง
ยอมคุย
อ่า
ครับ
ตอนนี้คุณมันมีชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วเคยแสดงมาแล้วด้วยเข้าฉากแรกกับเขาเป็นยังไง
ครับ ปกติครับรู้สึกสนุก
เหรอ
รู้สึกสนุกในการที่ได้ได้เข้าฉาก ครั้งแรกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวนั้นอะไรเงี้ยผมก็สนุกนะครับ
อืมอืม เหรอ
แต่ก็ซีนรู้สึกซีนนั้นจะโชคดีของมิวไปเพราะว่าเขาฝรั่งเดินเยอะไปหน่อยข้างหลังเ
ใช่ใช่
อ๋อ
สียงรถเสียงอะไรยก
ยก
ฉากนั้น
เราได้มาถ่ายเมืองไทยโชคดีของหนูมาก
มาไทยมาถ่ายเมืองไทยเขาเริ่มเก่งแล้วตอนนั้นตอนนี้
อ๋อโชคดีไป
โชคดีไป
โชคดีค่ะเบนจะออกมาตลกมากเลย
ใช่ดิแน่นอนเนี่ยเพราะนางเอกต้องงอนใช่ไหม
ต้องงอน
งอนไหนหน้างอนฉากแรกดิตึก อะไรวันนี้ นี่มีที่ไหนฮะเล่นแรกๆจริงๆกับเขาสั่นไหมครับ
หนูไม่สั่นค่ะแต่ว่าลึกๆก็ตื่นเต้นแต่ก็พยายามทำเป็นปกติ
เขาสั่นไหมครับโป๊ป
ผมก็ว่าเขาสั่นนะผมจับจับมือเขาเขาก็สั่นนะ
เหรอ เอาแล้วเรื่องอะไรไปจับมือเขาเรา
ในในฉากในฉาก ในฉากคือแบบว่า
อ๋อ
บางทีมันต้องจับแขนเขาจับมือเขาก็รู้สึกเหมือนเขาตื่นเต้นอ่ะ
ไม่ค่อยถนัดอะค่ะ
เรารู้สึกเขาตื่นเต้นนิด
ทีนี้คนเราเวลาเล่นอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเล่นอย่างนี้กันไปเรื่อยๆมันไม่ผ่านแน่นอนท่านผู้ชม มันต้องเปิดใจมันต้องเข้าหากันได้ต้องเปิดใจกันได้ไม่งั้นนะฮะละครน่ะต่อให้คุณเคี่ยวมาขนาดไหนไงก็ตามแล้วถ้าเกิดคุณไม่เปิดใจซึ่งกันและกันมันเล่นไม่ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
มาเปิดใจกันได้ตอนไหนยังไงมิว
ประมาณวันที่สองหรือสามเนี่ยแหละค่ะที่เขาแบบเลิกกองเร็วพวกเราก็เลยแบบเฮ้ยไปหาอะไรกินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่าฮะ
นั่นอะ
นี่พูดถึงอยู่ที่สวิสนะ
ตอนอยู่สวิตค่ะ
ครับ
อ่าแล้วไง
อันนั้นแหละค่ะเปิดใจเลยค่ะ
ยัง
<laughs>
มันจะ
ไงอ่ะ
เราคุยเล่นกันจนดึกเลยอ่ะ
มีเกมให้เล่นมันจะมีเกมให้เล่นแบบว่า
เออเกมยังไง
แบบหมุนขวดหมุนขวดไอ้น้ำอะฮะแล้วก็ตรงกับใครคนนั้นก็ต้องแบบทำอะไรก็ได้ให้เพื่อนสั่งให้ทำถ้าไม่ทำก็ต้องบอกความลับของตัวเองมา
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสนุกมากคือแบบ
สนุกมาก
อ๋อ
แล้วเราไปนั่งกลางสวนสาธารณะนะตอนกลางคืนแล้ว
ใช่ริมริมทะเลสาบอะค่ะ
ริมทะเลสาบสวยมาก
โอ้ตายตื่นเต้นมาก
แล้วคือฝรั่งบางคนก็มากับแฟนนั่งกันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบให้ตะโกนก็ต้องตะโกนตรงนั้นแล้วเราไม่ต้องอายใคร
อืม
อืมอืมอืม
มันแบบ
มันสนุกอยู่จนถึงแบบประมาณตีสอง
สนุกนะสนุก ใช่ตีสอง
อืม
แล้วอีกวันนึงต้องตื่นตีสี่แต่เรายอมค่ะเพราะแบบสนุกยังไม่อยากกลับ
เกรียนมาก ใช่
มันเป็นการเปิดใจมันเป็นการรู้จักคนหลายๆคน
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
และความรู้สึกเราจะดีขึ้น
ใช่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
คุณรู้หรือเปล่าทุกคนเขาทำให้คุณ
ไม่รู้
ทุกคนเขาทำให้คุณ
<laughs> อืม
ถ้าคุณบอกกลับเขากลับ
อืม
เขาอยากจะให้คุณรู้สึกให้คุณผ่อนคลายให้คุณรู้สึกสนิท
ใช่ครับ
อาพูดถูกปะ
ใช่ครับ
นั่นคือความจริงนะครับ แล้วมันทำและประสบความสำเร็จจริงๆเพราะหลังจากวันนั้นฉากนั้นคุณ
ได้ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
คุณกลายเป็นท่านหญิงเลยครับผ่อนคลายเลย
ครับ
จริงๆครับนี่คือนี่คือที่เขาพูดมาเลยนะฮะเข้ามาแสดงมาเยอะๆแล้วชอบฉากไหนมากที่สุดครับผม
ผมชอบฉากในกระท่อมครับคือเราไปติดติดกระท่อม
ฉัน ฉันอายเธอมากเลยนะโป๊ป เธอเป็นถึงคุณชาย เธอชอบฉากในกระท่อม ฉันไม่ถามเธอแล้วฉันไปคุยกับท่านหญิงดีกว่าท่านหญิงชอบฉากไหนมากที่สุดครับ
นายก็ทำเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ไม่ครับอาต่อย
ตายแล้ว สองคนนี้ถ้ามันจะคู่กันจริงๆชอบกระท่อมทั้งคู่เลยทำไมอ่ะ
อาต่อยลองคิดดูว่าคนเป็นท่านชายไอ้คุณชายกับท่านหญิงเนี่ยอยู่แต่วังสวยๆแล้ววันหนึ่งมาติดอยู่กับคนที่เราชอบเขาอ่ะแล้วแบบ
อ่า
อยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นอยู่ในพื้นที่ที่แบบเป็นส่วนตัว
กระท่อมนี่ที่ไหน
ไม่มีคนอื่น
กระท่อมเล็กๆที่ที่สวิตเซอร์แลนด์ที่สวิตเซอร์แลนด์
ที่เมืองไทยหรือสวิส โอ้โห กระท่อมสวิสด้วย
แบบรอบๆเป็นหิมะอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> หิมะหมดแล้วข้างในก็จะมีเตาผิง
อืม
มีเตาแล้วแบบคุณชายมา
ไฟอะไรอย่างเงี้ยคือ
take care มาจุดเตาทำอาหารให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไม้เท้าให้เราด้วยเราตอนนั้นเราขาเป๋อยู่
อืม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 
อาคิดดูว่ามันจะแบบน่ารักขนาดไหน
ใช่มันโรแมนติกมาก โรแมนติกมาก
มิวเธอหน้าตาจริงจังเกินไปว่ะ
<laughs> อินอินอิน
หน้าตาเธออินไปว่ะเธอเหมือน หน้าตาเธอเหมือนนึกถึงความหลังว่ะ
<laughs> ไม่
ฮะ ในฉากนั้นมีกอดกันหรือเปล่ามิว
มีค่ะ
อ๋อ ถึงว่าเนี่ยมองเห็นภาพไหมเนี่ย พอเขามากอดถามจริงๆตอนแสดงรู้สึกมันตื่นเต้นขัดเขินหรือมันยังไงไหม
เราตื่นเต้นตั้งแต่ตอน fitting แล้วค่ะเพราะว่าบางที
อืม
fitting มันต้องมีแบบจับมือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นเราแบบไม่ชินอะไม่ถนัดอะค่ะ
อืม อืมแต่พอมาเข้าฉากกระท่อมเป็นใจไหมครับ
เป็นใจ
อุ้ยกระท่อมเป็นใจ กระท่อมเป็นใจเหรอจริงๆเลยเหรอ
ก็เป็นใจนะคะ
เป็นใจเป็นใจไหมโป๊ป
เป็นใจครับเพราะว่า
กระอ๋อนี่เพราะกระท่อมไม่ใช่เพราะน้องเลยนะ <laughs> น้องไม่เกี่ยวนะกระ
น้องนี่น้องนี่ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
โอ้
รักษารักษาไม่ รักษารักษา รักษานี่คือทำให้เราอินได้อยู่แล้วแล้วคือบรรยากาศมันพาไป
อืม
บทด้วยบทก็เขียนให้เรารู้สึกว่า
ใช่
อ๋อโรแมนติกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เอ๊ะฉันดูเธอสองคนชักจะยังไงแล้วล่ะ เออละครก็เรื่องหนึ่งนะชีวิตจริงก็อีกเรื่องหนึ่งนะเธอจีบเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้จีบครับ
เขาจีบเธอหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ชอบเขาหรือเปล่าเนี่ย
ก็โอเคค่ะพี่โป๊ปน่ารัก
โอ้
แต่ว่าเราไม่ได้ชอบเขาไงเขาน่ารักเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เราอะรู้สึกไงกับเขาอะ
ก็รู้สึก รู้สึกแบบดีแบบเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อินกับเขาหรือเปล่าอะ
อินอินครับอินมากครับผม
อินนะ อินกับเขาในละครนะเรื่องหนึ่งนี่ละครจบแล้วนะ
อ๋อตอนตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนพี่ชายพี่ชายคนหนึ่ง
อุ้ยพี่ชายหน้าตาอย่างนี้เหรอ เขาน่ารักไหมครับตัวจริงเขาน่ารักไหมครับ
อะไรนะคะ น่ารักค่ะจริงๆเขาก็เป็นคนแบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีฟอร์มอะไรเลยค่ะ
อืมอืม น้องน่ารักไหมครับ
ครับผมอยู่เป็นคนที่น่ารักถึงแม้จะแบบบางทีก็อาจจะโก๊ะบ้างในกองแต่ว่าไอ้ความโก้ของเขาทำให้เรายิ้มได้ในกองครับ
อืม ครับผมมันมีบางฉากที่เขาบอกว่าเล่นด้วยกันแล้วโป๊ปเองแทบจะแบบสลบเหมือดอะคือความที่เขาโก้มากอะ
ครับ
คือความที่เขาไม่รู้เรื่องเลยมันจะมีฉากเหมือนกับที่เขาจะต้องพูดคำสั้นๆคุณจะต้องพูดยาวมากเลยจำได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออเออ
ก็คือมันมันเป็นซีนหนึ่งในในกระท่อมนั่นแหละที่ผมชอบแล้วก็คือเหมือนกับในบทเนี่ยชอบให้ผมพูดยาว
อืมอืม อืม
แล้วก็มิวรัศาเนี่ยตอบน้อยๆน้อยๆเขาเขาจะเป็นแบบ
ใช่สิเขาเขาเป็นเขาเป็นผู้หญิงนี่ อืม
มองหน้าแล้วก็ทำตาแบ๊วใส่เราว่า
อืมอืมอืม
คุณชายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะแบบพูดก็อย่างเช่นประโยคก็ประมาณแบบว่า
อืมอืมอืม
อ่า รัศาเอ่อถ้าฉันบอกว่าฉันรักเธอล่ะ รัศาก็จะคุณชายคุณชายมาคำหนึ่งผมก็จะบอกว่า
อืม อ่า
เรากำลังพูดถึงหัวใจที่ตรงกันไม่ใช่ ชนชั้นไม่ใช่เหรอ รัศาก็จะมองหน้าเราไม่ยอมตอบ
อืม
แล้วก็
ไม่ตอบใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าเธอรักฉันใช่ไหมรัศา
อ่า อ่า
แล้วรัศาก็จะมองหน้าอีกจะตอบไม่ตอบไม่ตอบใช่ไหมไม่ตอบผมก็ตอบเลยนะ
ยังไม่ตอบยังไม่ตอบ อืม
ก็จะบอกเขาว่า
อ่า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 
คือเขาไม่ตอบเลยผมก็จะพูดคนเดียว
อ่าอ่า อ่า
แล้วผมก็จะบอกว่า
อ่า
แค่เธอรักฉันก็พอแล้วรัศา
อืม
ชนชั้นไม่สำคัญอะไรทั้งนั้นอยู่กับเธอฉันต้องการเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจและจะดูแลหล่อนไปตลอดชั่วชีวิต
ทั่วชีวิตแล้วก็
แล้วสาตอบมาว่า
ตอบยาวมากค่ะ
ตอบยาวมากตอบว่าอะไร
คุณชาย
แค่นี้
แค่นี้
ตอบแค่คุณชายพูดทั้งทั้งประโยค
ทั้งเรื่อง เอาทั้งซีนนั้น
แล้วก่อนหน้านั้นผมพูดอีกสี่บรรทัดแต่ผมก็ไดล็อกมันยาวผมก็จำไม่ค่อยได้ทีมงานขำกันหมดนะครับพี่ผมพี่คิงฮากันหมดคือแบบ
อืม อ่า อืม
คืออารมณ์มีแบบว่าคือเขาต้องแบบสงสัยใช่ไหมเวลาคนสงสัยก็
ใช่เขาจะต้องตกใจตื่นเต้น
จริงเหรอจริงเหรอคุณชายตื่นเต้น
ถูกไหมเพราะเราก็รักเขาใช่ไหม
แล้วซีนนั้นเป็นซีนที่แบบ มิวแบบ คุณชาย
อ่าอ่า
คือผมพูดแทบตายผมพูดแทบตายผมบอกแทบตาย
อ่าอ่า อ่า อ่า
มีคุณชายมาผมขำเลยผมแบบหลุดขำแบบพี่คิมผมขอโทษผมขำ
อ่า
เรามาเทคเพราะคุณชายประโยคเดียว
ต้องเอาใหม่
เดี๋ยวเดียว
แล้วมันทำไมตอนแรกมันมันเป็นไงตอนแรกมันยังไม่อินใช่ไหม
มันเหมือนกับแบบ มันยังไม่ได้ค่ะอ่า
มันยังไม่อิน
อืม
มันยังไม่รู้สึกรักยังไม่รู้สึกอะไร
ใช่ยังไม่รู้สึกอะไร
ต่อมานอกกองถ่ายก็เลยจีบกันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะฮะก็เลย
จะได้
ไม่มี
ตอนหลังก็เลย
ได้
รู้สึกรักพอรู้สึกรักก็เลยเล่นง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ลองใหม่นะสมมติอะเอาเอาเมื่อกี้แบบชอบมากชอบมากแต่นี่คุณต้องเล่นจริงแล้วนะเล่นแบบเล่นได้นะไม่ใช่เล่นแบบเล่นไม่ได้นะห้าสี่สามสอง
อ่า ขอแค่เธอรักฉันก็พอ อยู่กับเธอฉันต้องการเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ และจะดูแลหล่อนไปตลอดชั่วชีวิต
คุณชาย
เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ เออได้นะอย่างนี้ได้นะ
ได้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 
เออ
ไม่แบงค์ไม่แบงค์
ไม่แบงไม่ใช่พูดพูดแต่คุณเชย อะไรของเธอ สนุกกับมันหรือยังครับมิว
สนุกแล้วค่ะแต่ตอนแรกเราแบบเครียดเราแบบโอ๊ยทำไมแค่นี้มันไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกกับมันแล้ว อืมอืม อืมอืมอืมสนุกกับมันแล้ว รู้แล้วใช่ไหมวงการนี้เป็นยังไง
ดูแล้วค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าคนต้องมีความตั้งใจจริง
อือฮึ
ค่ะ
มีความรักที่จะทำ
ค่ะ
และทุ่มเททุกอย่างให้กับมัน
ใช่ค่ะ
จึงจะประสบความสำเร็จ
ครับผม
ผมมาพูดซ้ำอีกทีนะฮะ ไม่ได้ว่ามาเชียร์กันเลยผมชอบผู้ชายคนนี้ด้วยเหตุผลนี้
ขอบคุณครับ
ผมชอบว่าลองเป็นคุณเป็นเป็นคนทั่วๆไปที่สามปีใช่ไหม
หกปีครับประมาณหกปี
หกปี คุณคุณจะรอไหมล่ะเป็นคุณเป็นคุณทั้งหลายคุณจะรอไหมล่ะคุณจะอดทนไหมคุณจะฝ่าฟันไหมคุณจะ อยู่กับมันอ่ะ รู้ไหมว่าล้มกี่หนท้อกี่หนพังกี่หนแล้วลุกขึ้นมากี่หน
ครับ
คนต้องลุกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้โอเคไหม
มันคุ้มค่ามากครับ
โอ้โห คุ้มค่าการต่อสู้
ครับผม
คุ้มค่ากับความตั้งใจผมว่าไม่ว่าท่านจะเป็นใครทำอะไรก็ตาม ถ้าท่านสู้มันจริงๆตั้งใจจริงแม้นความสำเร็จมันยังมาไม่ถึงท่านก็ยังมีความสุขนะ
มีความสุข
ผมจำได้ที่เขาพูดว่าวันที่ผมไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าวันที่ผมซ้อมอยู่กับตัวเองหรือความรู้สึกกับตัวเองผมยังมีความสุขเลย
ครับ <laughs>
อันนี้ดีนะ วันหนึ่งคุณต้องเป็นอย่างเขาให้ได้
ดีค่ะ ต้องเป็นค่ะ
ต้องเป็นให้ได้ต้องเป็นให้ได้ต้องเอาความรู้สึกนี้เข้ามาใส่ตัวได้นี่คือสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายปวรรุจครับ และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบไปกับทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการกับเรานะครับซึ่งเราดีใจมากๆเลยนะครับน้องมิวนะครับวันนี้ได้เห็นตัวตนของเธอเป็นครั้งแรกหนูมีอนาคตนะครับเพราะหนูมีความรัก
ขอบคุณค่ะ
หนูมีความรักในมันนี่สำคัญนะโป๊ปไม่ต้องพูดโป๊ปมันติดลมบนไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ไม่ครับ
นะครับและจริงๆอ่ะผมอยากจะฝากถึงพี่ชายของคุณในเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับ
เกสเหรอครับวรินทร์
ถูกต้อง ใช่ช่วยบอกช่วยบอกคุณชายเกรซด้วยว่า มะขามฉันยังไม่ได้เลย
ว้า
ในชีวิตฉันนั้นก็ผูกพันแต่มะขามของคุณชายเกรซนั่นเอง
ท่านอา ท่านอาห่วงเสวย
ถูกต้องฉันห่วงเรื่องนี้มากเออฉันเดี๋ยวจะพูดนอกเรื่องฉันจะลืมไปสิแล้วนี่เธอจะกลับสวิสเมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อผมคงไม่กลับแล้วครับผมอยู่ที่ไทยแล้วครับ
อ๋อใช่สิเธอขายชายสี่หมี่เกี๊ยวไปแล้วนี่ อ๋อไม่ใช่คนละชายกันใช่ไหม
ไม่ใช่คนละชาย
คนละชายก็ได้
คนละชายครับผม
ติดตามชมละครเรื่องนี้ด้วยนะครับรับรองว่าท่านจะพอใจท่านจะมีความสุขท่านจะได้รับอรรถรสอย่างเต็มเปี่ยมเลยจากความรู้สึกตอนนี้เพราะละครตอนนี้มันมีหลายตัวมากนะฮะที่ที่เพิ่มสีสันนอกจากทั้งสองท่านแล้วนะอดจะกล่าวเสียไม่ได้ถึงดวงตาตุงคมณี
ครับผมครับผม ครับ
อดจะกล่าวเสียไม่ได้ถึงกุ๊บกิ๊บ
ค่ะ
ครับ
นะครับกุ๊บกิ๊บนี่
ทาตัวดำเลย
เออคือถึงไม่ทาก็น่าจะดำพอสมควรอยู่แล้วนะครับ
ตัวจริงเขาขาวตัวจริงขาวตัวจริงขาว
อ๋อตัวจริงขาวตัวจริงขาวแต่เก่งนะฮะ
เก่งมาก
เล่นละครได้น่ารังเกียจมากๆนะฮะ
น่ารักค่ะ
เล่นได้นะเก่งนะเก่งนะเล่นเป็นสีสันของฉากได้ฝากด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับคุณชายปวรรุจครับ
ครับผม ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะของสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนที่สองคือคุณชายปวรรุจนะครับ
พรุ่งนี้อะไรรู้ไหมพวกอ่านหนังสือก็สิบมาแล้ว
อืม
เอ่ออาต่อยอะไรอย่างนี้ในรายการดูแล้วถ้าจะมีเข้าเขา
พระเอกนางเอก อืม
ไม่ไม่ถ้าอย่างนั้น
อืม
อ่า
มันจะยาวไป
จะยาวไปยังไง
ไตรภพจี้ปม
อ่า คือท่านผู้ชมผมเรียนนิดนึงนะ
กุ๊กกิ๊กกลางกลอง
อ่าคือท่านผู้ชมผมเรียนนิดนึงก่อนเวลาพูดอะไรก็พูดแค่สนุกสนานเฮฮากันในทีวีเท่านั้น
ครับ
แต่จริงอ่ะ
ไม่ได้ ตอนบรรณาธิการกำลังจะเขียนอยู่เดี๋ยวก็คือเขียนไม่หยุดเลยอะตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวหักแขนเลยนะจะหัก
ท่านผู้ชมครับก็ไม่ได้มีอะไรครับก็เป็นการหยอกล้อ
ครับ ครับ
ลูกๆหลานๆเล่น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 ดูท่าทางเขาก็คงไม่มีอะไรกันหรอก นะ
ไม่มีอ่ะไม่มี
ไม่ทำงานด้วยกัน
ไม่มีหรอก
เชื่อสิ
อาจจะดูต้องใกล้ชิดไงจะได้
มันต้องใกล้
ไม่แต่
งานจะได้
ชิดมันบางทีเข้าบทเข้านางมันพูดในบทบ้างนอกเออคือ
I love you I love you ก็ฝากดูละครเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เป็นความสนุกสนานอีกแบบหนึ่งได้ชมกันอย่างเรียกว่าจุใจเพราะว่าตอนนี้แหมผมชอบกุ๊บกิ๊บเล่นด้วย
จุใจหลายภาค ครับ
อู้กุ๊บกิ๊บนี่เล่นอะไรน่าเกลียดตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> จริงๆฮะเด็กคนนี้เก่งนะ
เก่งมาก
ครับเสียงดังฟังชัดโวยวายได้หมดอ่า
ใช่แล้วก็ตอนนี้เรื่องนี้ทาตัวดำปีเลย
อืม
ความสูงไม่เกี่ยวเกี่ยวความสามารถอย่างเดียวเลย
ถูกต้อง
อ่า
แม้นฉันจะเตี้ย จะเตี้ยขนาดไหนไงก็ตาม แต่ความสามารถของฉันสูงเด่นเกินใครจะเห็นได้
ถึงแม้ว่าหนูเตี้ยหนูก็ไม่เคยไปทำให้ตู้กับข้าวบ้านใครบูดนะฮะ
และความสามารถอันสูงเด่นของฉันฉันจะโชว์การปิดรายการให้ได้รู้กันทั้งโลกขอเชิญครับ
ครับผมคุณผู้ชมกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับในวันจันทร์หน้านะครับเวลาเดียวกันนี้
รายการอะไรครับ
เวลาครัวคุณต่อย
นึกแล้วไม่ใช่
Tonight Show
อ๋อ
พวกคุณต่อยกลางวัน
อ่า
อ๋อ
ครับ
เออ
เรามีความสุขท่านมีความสุขขอให้นอนหลับฝันดีทุกคนราตรีสวัสดิ์ครับ
นี่ครับ
ครับ
ไม่ได้นะไม่ได้